ลงเดียวพูดชัดหน่อย
ผมได้เพลงเดียวครับพี่
คิดถึงน้องทีมอ่ะ
ครับ
ทำยังไงอ่ะทำยังไงจะพูดไทยภาษากลางชัด
พี่ก็ฝึกพูด
ให้ลองสวัสดีดิ
บ่อย
สวัสดีครับ ลองอัดเสียงดิ มันจะบอกได้เลย
ใครนี่ใครอ่ะ
สวัสดีครับ ใครอ่ะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
สวัสดีครับ ใครอ่ะ ไม่ได้
ๆใครอ่ะ ไหนพี่จะพูดดิ
สวัสดีครับ ใครอ่ะ
พี่กับคนอีสานเหมือนกัน
ทำไมอ่ะทำไมมันออก
ดูสำเนียงนะ
ถ้าจะฝึกเหรอ
สวัสดีครับ โอ้มันดักเกินมันเหนื่อยไหม
สวัสดีครับ
เหนื่อย
ใครอ่ะ
มันเหนื่อยไหม
มันเหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
มัน
เหนื่อย
ไหม
เหนื่อย
อืม ใครเนี่ย
แต่ร้องเพลงไม่ออกใช่ไหม
ไม่ใครอ่ะ
มันดัดนะ
ใครเนี่ย
ร้องเพลง ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
เวลาพี่ร้องเพลงพี่ร้องเหนื่อยเลย มันเลย
ร้องเพลง
เพี้ยน
ใช่เหรอพี่
เหนื่อยมันบางคำมันหาไม่เจอหาโน้ตไม่เจอ
สวัสดีครับ ผมชื่อเฟรมวัชรการบัวบานครับ
แบบคำว่าแม่อย่างเงี้ย แม่ถ้าพี่พูดชัดมันก็จะร้องได้ใช่ไหม
ผมจะพูดยังไงให้มัน
แม่
ฟังเป็นภาษาไทยชัดเจน
เป็นอย่างเงี้ยแม่บ้าน แล้วมันเลยติด
แล้วครั้งนี้จะชัดไหม
แล้วกว่าจะแก้ได้มันต้องแบบว่าต้องหัดใหม่อะ ต้องแบบหัดแม่ แม่ แต่พี่พูดแม่แค่เนี้ย
แม่
แม่แม่แม่ปิดทีวีให้หน่อยแม่อุ้ยแกอัดเยอะมาก
แม่กับ นี่แม่
แม่
อะเฟรม200 กว่าอัน
มีเพลงแต่งเราด้วยนะสายลม
ครับ
เมื่อไรจะใช
ปกติก็โทรศัพท์ก็อัดไว้ตลอด
ลมพัด
อัดพวก
ทำไมแล้วทำไมไม่เขียนชื่อไฟล์ไว้มั่งอ่ะ
เขียนอยู่บางอันพี่
เออจะหาเจอเหรอ
ผมจะพูดยังไงให้เนี่ยมันไม่ได้อ่ะ
ผมจะพูดยังไง
ไหนลองพูดดีละคำที่อยากพูดคำว่าอะไรให้ชัดๆแต่จะบอกให้
แล้วครั้งนี้จะชัดไหม
พูดดิ
ครั้งนี้ ครั้งนี้
จะพูดยังไงอ่ะ
จะพูดยังไงอ่ะ
ครั้งนี้
จะพูดยังไงอ่ะ จะพูดยังไงอ่ะ
นี่มันก็ไม่เป็นเว้ยคำอะไรที่แกชอบสำเนียงแบบติดๆอ่ะใครเนี่ย
ใครเนี่ย
มันน่าเกลียด
ใครเนี่ยมันน่าเกลียด
มันก็ไม่รู้ไม่เป็น
เสียงแตก
มันน่าเกลียด
เสียงแตก
เสียง
เสียงแตกไม่ได้
<laughs>
เสียงแตก
เสียงแตก มันดั
แตก
ไม่ต้องเอาลิ้นออกมา
ดมากเลย
เสียงแตก
เสียงแตก
เออ
เสียงแตกมันดัดมากเลย
มันดัดมากเลย
ทำยังไงมันเหนื่อยมากมันดัดมากเลย
ทำยังไงมันเหนื่อยมาก มันดัดมาก
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยจริงๆที่จะต้องพูดให้มัน
ชัด
ไม่ติดสำเนียงไม่ได้แล้ว
ซอโซ่สำ
<laughs> สำเนียง
แตกมันดัดมากเลย ทำยังไงมันเหนื่อยมากมันดัดมากเลย เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจริงๆที่จะต้องพูดให้มัน
เพียงเพียง
ไม่ติดสำเนียง